สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลลีกสำรองของเบลารุสคู่สุดท้ายในคืนนี้นะฮะแข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะตามเวลาบ้านเราครับ FC วิเทฟสำรองนะฮะพบกับชัคตาโซลิกอสสำรองครับภาพรวมๆนี่ชัคตาโซลิกอสบุกมาได้เปรียบนะฮะ ชัดเจนเลยครับก็ วิเทฟ7 เกมนะฮะเสมอ 2 แพ้ 3 ชนะ 2 เองนะลุ่มๆดอนๆนะฮะจุดอ่อนอย่างแรงของวิเทฟนะฮะก็คือ เกมรับถือว่ารั่วมากนะฮะ7 เกมที่ผ่านมาไปครับโดนมาแล้ว 18 ประตูครับ เฉลี่ย 2.5 2.6 ประตูต่อนัดเลยฮะที่โดนนะขณะที่ชักต้าครับดุดันกว่าชัดเจนนะฮะ โอเคฮะนัดที่แล้วแพ้เป็นการแพ้นัดแรกของซีซั่นนะฮะแต่ว่าแพ้กับทีมที่ฟอร์มแรงอย่างอีสลอชนี่ชนะมา 5 เกมรวดนะแพ้บูดวิดด้วยนะฮะชักต้า 0-1 วันนี้ฮะชักต้าน่าจะกลับมา เข้าที่เข้าทางนะฮะเพราะว่าดีกว่าทั้งรุกและรับอย่างชัดเจนนะฮะน้ำแมวฟันธงกับชักต้าครับจะบุกไปชนะ FC วิเทฟแน่ครับคู่นี้เป็นทีเด็ดตัวหนึ่งเลยครับผม